พี่น้องเอ้ยเป็นว่าใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอด ทาง10คืน20คืนสิหย่อเป็น20มือซะแล้วนี่ครับตามหาความฝันครับเขียวคอนเดิม กำลังมุ่งหน้าออกไปต้อนนกครับพี่น้อง ถนนสายเอเชียครับวันนี้เปลี่ยนเส้นทางทำมาหากินมาก่อน ป้ายข้างหน้าเขียนว่าอ่างทองอยุธยา อยุธยาอ่างทองนครสวรรค์ อาด ที่จังใจไกลแท้นอกบัดนี้ทางสิไปข้างหน้ามันคือไกลเอานี่แท้นอ แต่ว่าใจประสงค์ยังสี่ตัวข่อยก็จักไปซะแล้วหานกมาไว้ถ้าเบิ่งแต่แง่งเจ้าของเพราะว่ามักแนวนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันครับป้ายหน้า อาการมี พี่มี
โดดกระโดดมาเดี๋ยว
อาการมี
ไอ้ นครสวรรค์มั่งครับมาเรื่อย
อ่างทองนี่มีชื่อ นกอ่างทองนกเสียงดีเหมือนนักร้องอ่ะ
นกมันเยอะครับ บางคนเขามาเขาบอกมันขึ้นไวไปอาทิตย์เดียวเขาทำมันต่อได้ก็มี มันแล้วแต่ใครจะดวงดีได้แล้วแต่ไอ้พวกนี้มันบอกกันไม่ได้หรอกมีทุกที่
ครับโชคใครโชคมัน
ครับแล้วแต่ใครจะได้ของดีไม่ดีมันติดไปด้วยกัน
จะแดงบอกว่าตรงนี้มีสี่ขุกแล้วเป็นของผมก็ได้นะไม่แน่
ไม่แน่ครับมันมีสี่กุกอยู่ตอนน้ำท่วมนี่ผมเห็นเงียบไปไม่ได้ยินสี่กุกเต็มอ่ะ
แต่ไอตัวที่เข้านี่อาจารย์ฟังแล้วเสียงเป็นไง
เดี๋ยวใช้ได้ครับ
ได้ไหม แล้วแต่ครูเนี่ยครูนานนะ
แล้วแต่หัวใจก็ดีอ่ะถ้าเป็นนกน้อยมันละไปแล้วเนี่ย
ทิ้งไปแล้วถ้ามันไม่สู้จริงทิ้งไปแล้ว
มันไปแล้วอ่ะ
เพราะมาสามตัวมันเข้าไปตีรถออกมามันก็หนีไปแล้วกลับมาอีกก็สู้โอ้
แล้วกูยาวดีด้วย
วันนี้ ครูยาวครับครูยาวเสียงหอมดี ผมก็ นี่อาจารย์แดง ผมเขียวคอนเดิมเขียวกับแดงเจอกัน <laughs> แล้วก็ได้รู้จักกันก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์นะ
นี่ มาเจอแล้ว
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเราได้รู้จักและมี
ตัวเต็มแล้ว
เพื่อนสนิทมิตรสหายทางอ่างทองคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะได้ขออนุญาตทำความรู้จักขอเบอร์โทรเมื่อมีโอกาสมาเที่ยวมาต่อจะได้ มาด้วยกันนะอาจารย์นะ
ปึ๊บ
เจ็บมันจะไปเหลืออะไร พี่น้องแต้มที่สองของข้อน้อยครับเสาร์นี้ ที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับพี่น้อง ได้แล้วครับ คู่บักโดนคู่บักเง่าได้ตัวนี้รายการครับเดี๋ยวเบื้องแต้มที่สามข้อที่สามจะเป็นยังไงครับ หวงทำรังเหรอ
ตัวเมียเข้า
เดี๋ยวไล่ไปหามงคลตยามนะไป กองน้อยมันเป็นนกหมาน ผมว่าไม่เหลือนะ
ไอตัวนี้คือไอตัวที่ลุงลงคลิปไงว่าตั้งกลางไอ้ไฟอะนะ
ไอ้ตัวนี้หมานสุดแล้วของข้าน้อย
เข้านกออกเข้า
โดดไม่เหลือ ไปนะตัวนี้ครับมงคลสยาม อันนี้คู่
เข้าข้างเนี่ย
อันนี้คู่เนี่ย โดดต้องโดดละ
โอ้ปลายเลยไฟปลายโคมเลยตัวนั้น
นี่มงคลสยามติดมงคลก่อนแล้วค่ะนี่ อันนี้ดู ครับ
เออถูก มันไม่ติดอยู่ปลายเลยปลายโคม
ไม่เข้าอีกแล้วเหรอ อ่ะไม่เกินความสามารถของกล่องเขาน้อยแล้ววะ
เสียงกูไม่น่าจะรอดไอ้ตัวนี้ไม่น่าจะรอด
คิดแล้วคิดแล้ว ระวังระวัง ระวังแรกของข้าวน้อยดูด เอ๊บ เอ๊บออกวะทิ้งเลยอัด ทิ้งหนีแล้ว
ตัวนี้ออกเฉย
หนีจากไอ้เร็วแล้ว เบยคราวนี้แหละ เอานึกว่าเลี้ยวขวาแต่เลี้ยวขวานี่อดเลย อย่างนั้นยังมีสิทธินะ
เข้าระแวงมันระแวง
อย่างนั้นยังมีสิทธินะ ผมว่าเสร็จนะ ปกติแล้ว ยากที่จะหลุด เอาเข้าไป เอ๊บนู่นนู่น โอ้โห ตีบนปึ๊บตีอะไร
ไอตัวที่เข้าไอตัวนี้เนี่ย
นี่ตีอะไรก็ไม่ละโอ้ย
ปากแดงแดงปียังอ่ะ
ยั่วแล้ว ของเขาน้อยไม่มีพลาด ของเขาน้อยมีวิธีเอา เรียบร้อย ยากแค่ไหน จะเหนียวแค่ไหน ของเขาน้อยจัดแล้ว เหนียวแค่ไหนก็เอาได้ <laughs> สำเร็จเสร็จสิ้นครับพี่น้อง คอนที่ 3 ของกองเขาน้อยครับ เหนียวมาก ตัวนี้เหนียวที่สุด โอ้ เหนียวเหนียวนกแถวนี้ แต่ว่าก็ยังพอเช็คบิลได้อยู่นะ เสียงดี ตัวนี้เสียงกลาง ได้ยินเสียงคูณแล้ว ชมกันพี่น้อง แต้มที่ 3 ของกองเขาน้อยครับ เหนียวพอสมควร เข้าออกจนล้าแล้ว แต่ว่าบัวเหลืองดีดี บัวเหลืองดีมากเลย ชิดสนิทเลยตะเกียบ โอ้ สวยๆ งามๆ ใจก็ดี เข้าออก เข้าออกไม่รู้กี่รอบ บัวเหลืองอร่ามเลย อ่ะ เช็คบิลแล้ว แต้มที่ 3 ของเขาน้อยครับพี่น้อง สองก๊กหย่อนๆ สองก๊กเต็มๆ ครับพี่น้อง เอาเบิ่งกัน ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงแล้วครับ ผมเขียวคอนเดิมอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ วันนี้มาธุระมาหาน้องอัด มาได้เสียกันไปแล้ว <laughs> อัดก็ได้ของผม ผมก็ได้ของน้องอัดครับ มื้อนี้เก็บไปสามแต้มจากสิงห์บุรีครับ เขียวคอนเดิมมาเที่ยวไกลมื้อนี้ สมควรแก่เวลากลับบ้านได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วนะ นะ กิจกรรมวันนี้ ขอบใจมากน้องอัดมากๆ นะครับ นี่น้องอัด นี่แหละครั้งแรกที่ได้มาเจอกัน มิตรภาพสัตว์ปีก <laughs> เขียวคอนเดิมมาทั่วเลย ขอบใจมากวันนี้ อ้าว ลากันแค่นี้นะ กลับบ้านกัน สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สิไปใส่